สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกนวพลพระหารครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้อากาศดีเลยเราพบกันที่นะครับ โครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านบ่อหวีนะครับอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีครับ วันนี้มีกิจกรรมอะไรนะครับ วันนี้จะเป็นกิจกรรมจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้เรามีโครงการนะครับ เผยแพร่นะครับ นิทรรศการเป็นเกี่ยวนิทรรศการนะครับ เนื่องในนะครับวโรกาสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนะครับ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นะครับ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เองนะครับ เป็นสถานที่ที่ท่านได้ เรียกว่าปรับปรุงนะครับนำพัฒนาขึ้นมาส่วนรายละเอียดเรื่องของความเป็นมาเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับ ส่วนวันนี้เรามีน้องๆนะครับ ที่มาเรียนรู้นะครับถึง สิ่งต่างๆนะครับ ที่อาจจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกษตรนะครับ พอเพียงนะครับ เป็นยังไงเราไปชมกันครับ ก็หลังจากที่น้องๆนะครับได้ฟังบรรยายนะครับ ความรู้ด้านวิชาการนะครับ จากหลายๆฝ่ายเลยวันนี้นะครับ สามสี่ หัวข้อเลยนะครับ บรรยากาศข้างหลังก็จะเป็นบรรยากาศที่น้องๆนะครับ ได้หาความรู้จากด้านบอร์ดต่างๆนะครับ บอร์ดความรู้ไม่ว่าจะเป็นด้านประมง ด้านปลูกพืช ด้านปลูกผักนะครับ ด้านการเลี้ยงสัตว์ นี่เป็นบรรยากาศที่โอ้โหน้องๆ เรียกว่าวันนี้ได้รับความรู้และสนุกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันครับ ว่าว่าหลังจากได้รับการบรรยายเสร็จแล้วน้องๆทำอะไรกันต่อครับ โอ้โห สนุกไหมลูกวันนี้
สนุกค่ะ
โอ้โห สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ได้ความรู้ไหม โอ้โห นี่นะครับ ข้างในก็จะมีทางบอร์ดต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นการให้ความรู้รวมถึงด้านการเกษตรนะครับ เนี่ยครับจะมีหลากหลายเลยนะครับ ให้น้องๆนักเรียนวันนี้เนี่ย จะได้รับความรู้ไม่ว่าจะเป็นน้องๆจะเตรียมสมุดมาจดนะครับ เนี่ยครับหลังสังเกตที่น้องๆนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นมาก เขาเรียกว่าเด็กตื่นเต้นมาก ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากเลยที่น้องๆได้รับความรู้ในวันนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นจุดที่ได้รับความสนใจค่อนข้างมากเลยสำหรับวันนี้นะครับ น้องๆเขาเรียกว่าได้เรียนรู้จริงๆนะครับ ได้รับด้านวิชาการไปแล้วจะอย่างอย่างที่บอกครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย น้องๆได้รับความรู้ด้านวิชาการแล้ว แต่ตามหลักการที่นี่เลยนะครับ learning by doing นะครับ ก็คือเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพาไปชมบรรยากาศรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศน้องๆที่กำลังหาความรู้กันอย่างสนุกเลยนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อเลยนะครับ ขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เด็กๆได้รับความรู้ในเรื่องของวิชาการนะครับ จากเจ้าหน้าที่หลาย ๆ ฝ่ายแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพวกเขาจะไปเรียนรู้กันต่อที่ตามจุดต่างๆนะครับ ในโครงการที่ว่า learning by doing เนี่ยทางที่ที่คิดค้นขึ้นมาก็คือว่าเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง
เดี๋ยวให้นักเรียน อ่าแล้วเราก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับเด็กๆร้องเพลงขอบคุณหนึ่งครั้งครับอ่าที่ทุกหน่วยงานเลย
นะครับเดี๋ยวเด็กๆเนี่ย จะไปเยี่ยมชมตามจุดต่างๆ ของฟาร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ นะครับ มีเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงควายเลี้ยงแพะนะครับ ซึ่งจะได้ไปชมบรรยากาศจริง ๆ ที่ฟาร์มเขาทำจริง ๆ นะครับ รวมถึงในเรื่องของการปลูกพืชนะครับ ปลูกต้นไม้
ชื่นใจนะครับ
นะครับพูดถึงในเรื่องของการปลูกต้นไม้ครับทุกท่านครับ การปลูกต้นไม้นะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านทรงเป็นห่วงนะครับ ท่านทรงมีความเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของแนวป่าไม้ ได้คิดค้นโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งครับ เป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนี่ยเพื่ออะไรพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นครับ ส่วนการปลูกพืชห้าระดับครับทุกท่านครับที่นี่ปฏิบัติเหมือนกันครับปฏิบัติจริง
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อ่าเดี๋ยวแถวไหนเรียบร้อยก่อนไปก่อนอ่าจำหน้าที่ไว้นะครับจำหน้าที่พี่ไว้นะครับ
ๆเลยครับก็คือมีไม้สูง ไม้กลางไม้เตี้ยนะครับ ไม้เลื้อยเลี่ยดินนะครับ
อ่า
รวมถึงไม้หัวใต้ดิน ซึ่งที่นี่มีทุกอย่างเลย
อ่าเป็น
เดี๋ยวจะพาไปชมกันในท้ายรายการนะครับ
บุคลากร มีความรู้นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับทุกท่านครับ
ถ่ายทอดให้เราอ่ะไปที่ยืนครับไปที่ยืน
ผมต้องขอตัวลาแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหานะครับ สามารถแจ้งได้ที่เพจโรงเรียนจิตอาสาหรือทางทุกช่องทางเลยนะครับ
เดี๋ยวแถวเต้ยืนก่อนครับเงียบ
ในพื้นที่ของท่านเองนะครับรวมถึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
แล้วเดินไปรับถุงปลาเลยครับ
กดติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ใครไม่เอาใครเอาไปแล้วกลัวตายเขย่าเขย่าแล้วทรมานครับไม่เอาไปนะครับนักเรียน
สำหรับคลิปหน้าจะไปที่ไหนกันต่อไปรอรับชมกันได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ
ไม่มีที่เลี้ยงไม่ต้องนะครับ ทรมาน